โอ้น้นอ,นนอ,าานนองมใจก็เมื่อต่เย็นแล้วพี่น้องมออีน้ใจอะไรอ่ันกระเป๋าพี่น้องไรอะไรในเดือนอะไรเมื่อไรอะไรเือกระเพากระเปามังคานแล้วพี่น้องป่มน้ใจก็เสียมแล้วพี่นงนใจเมื่อตอนทีไปไทยแล้วพี่น้องแกกเสียระมาณป่มามปื่มแหละพี่น้องนใจเสียได้พี่งต้องขอโทษสายหลายที่ให้ปุมนใจแต่นใจหักษาบได้พี่น้อง นอนใจกะรักษาเต็มที่เลยพี่น้องแต่มันจะหาให้พี่น้องก็ต้องก็ทอดเวลาเดือดร้อยคลิปนี้ก็ฝากดูเดือดร้อนน้ำพี่น้องโอ้พี่น้องก็เดือดร้อนกับเพิ่นก็ให้น้อนใจนั่นปึ้มปึ้มนาะปึ้มเอื้อยนั่นเอื้อยลืมและลูกลาวพี่น้องเอื้อยยังคิดกันเลยพี่น้องเอื้อยยังไอ้ปุ้ยพี่น้อง พี่น้องเปินให้น้องใจเป็นเอ้ยปุ้ยขึ้นมสองแล้วก็ให้น้องใจเปิดพม .1 น้ำใจกะเขียน์ยุบปะเมือนะบางทีกะกะบางน้องต้อมพายเขาไปแบบไปนาบางทีกะมีคนเอาพี่น้องคนแตาบ้านเขาได้ยินในต้อมน้องใจฤญาในต้อมเฝ้าเรามีอยู่โจรพี่น้องเด็กหน่อยนะเขายอกเขาลิ้นแหละพี่น้องน้องใจกะว่าใส่ตำว่าบางทีเด็กหน่อยตาบ้านเท่านี้เนี่ยดินหรอน้องใจว่าสั่งเขา น้ำเจก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยจะกินข้าวน้ำไม่ได้กินข้าวเศร้าเลยลูกข้าวจะจะใส่แตกเนาะจ้ารยก็เมื่อยแต่เยน็นนี่แหละพี่น้องนี่เสือนี่แหละเสือเก่าละนี่เลยมสอ,อพีนี่พี่น้องสมใจบ่มีนามสกุลเด้อพี่น้อง <c oughs> มื้อนี้นะก็เป็นน,นันนันพี่น้องวันที่14 14กุมภาพันธ์เนาะพี่น้องน้ำใจกันอยากมาซื้อแบบดอกไม้ให้อาจารย์พี่น้อง แต่ลืออันนั้นยานี่น้องไออายุอาจารย์พี่น้องกันงคืนและมีสติกเกอร์นั่นอันนั้นสติกเกอร์มันยังเขาติดนะอาจารย์น้องใจกับเขามาติดน้ำติดน้ำี่น้องแต่บริเวณอนุญาตอันนั้นบริเวณอนุญาตอาจารย์พี่น้องวัดทายพี่น้องบางทีกับทายคักน้อพี่น้องเนาะต้องขอตกกขอไปพี่น้องอันที่สี่อะไรๆกันก่ะให้น้องใจทายไปโรงเรียนพี่น้องปูรินก็บอกน้องใจอยู่พี่น้อง ตอมใจแบบอ้ายๆนำี่น้องต้องกร็ตกกอไฟเอฟซีทุกท่านด้วยแล้วกับพวกนี้จะดีพี่น้องน้ำใจกับไปเฮียนนี่แหละพี่น้องทอนตอนนี้อย่างเวทมงพี่น้องกับมืออะออกลุ่มน้ำใจกับสียพี่น้องเอ้ยบอลตกกลุ่มคือเขาพี่น้องบอเรียนกับบอทันเลยพี่น้องโอ้ยบอทันกับยามันเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์บางทีอาจารย์ให้ขึ้นบางทีกับเฮ็ดยังเฮ็ดยังอาจารย์ให้เฮ็ดกับ้คะแนนคือเขาพี่น้องเนาะน้ำใจกับเคยแกไขอีกพี่น้องเนาะ น้ำใจมือนี่น้ำใจเหม่อแต่เลี้ยงกะเราพี่น้องฟังแบบนี้แบบนั้นเลยพี่น้องนอไอต่อมจักเมื่อใจนี่งองพี่น้องก็เรื่องปุ๊มน้ำใจก็เสียใจยุ้พี่น้องปุ๊มน้ำใจเคียร์ลายหนังสือเรื่องหอมทีชาวแปรชาวเขาและแต่มันสียะเฮ้ยอยามันเด็กน้อยมั้งลินนะเด็กน้อยจะหวานนี้นะเด็กน้อยเขามาลินลินนำน้องมีนาแต่บู้และเขาพี่น้อง บางทีเขาออมาคนเดียวไอ้ตอมว่านะบูทำเพิ่งรถคันพี่น้องอ่ากำมือมือหยังว่ากคติบานเดี๋ยวกนมือลายตีบานนมใจจะให้มูอนมใจเลยพี่น้องจับกล่องเลยพี่น้องป้าสุกนมำใจแตกพี่น้องให้มือนมใจจับกล่องเลยพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องเข้าเรื่องสุกเกี่าป้าสุกนมำใจแตกเนาะ สาวนี่กินนั่นนั่นกินขนมปังอันนึงค่ะเรียนต่อเลยพี่น้องเรียนแล้วก็แล้วเนาะเอาพี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจก็ขอลาไปก่อนเลยพี่น้องน้องใจก็มีคลิปเท่านี้ให้พี่น้องฟังให้พี่น้องได้ดูพี่น้องว่าจะอยู่ยังไงอยู่ยังไงอยู่เชิงใดอยู่เชิงใดพี่น้องเนาะเอาี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้น้องใจก็ขอลาไปก่อนเลยพี่น้องสวัสดีพี่น้องติดตามคลิปหน้าเจอพี่น้องบ๊ายบายน้องใจขอตัวเติกินข้าวก่อน